สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะทุกคน วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทาง หุ้นนิเคอิ vip เช้าบ่ายนะคะ วันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะทุกท่าน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ทุกท่านได้รับชมนี้นะคะ คือการเจาะเด่นแต่ละรอบเนาะพี่น้องค่ะคือสูตรแลนนั่นเองนะคะ ถ้าพี่น้องบ่มักบ่ชอบ ให้รอดูเลขเด่นประจำวันเพื่อเป็นแนวทางได้ที่ท้ายคลิปนะคะ ทุกท่านค่ะ เลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันนะคะ แต่ว่าทุกท่านสามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะ ทุกรอบในแต่ละวันเนาะพี่น้องเนาะ เรามาดูนะคะทุกคนไปดูวันที่เก้าก่อนนะคะ ว่าเข่าหรือหลุดนะจ๊ะ วันที่เก้านะคะทุกท่าน จะให้เด่นหกและห้านะคะ รอบเช้ารอบบ่ายให้สี่และสามรอบเช้ามาแปด สอง หก เจ็ด ศูนย์นะคะ ทุกคนเข้าเด่นเข้าหกนะคะ คู่สอง หกเจไม่ได้จับให้พี่น้อง จับแต่หก สาม หก สี่ หก ห้านะคะ ทุกคนหก สอง หก สอง หกจงมาให้เพิ่นออกค่ะพี่น้อง เลขเด่นประจำวันรอบเช้ามาศูนย์นะคะ ทุกคนห้าหลุด รอบบ่ายใจให้เด่นสี่และสามมาหนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สี่นะคะ ทุกคนสี่มาสองเด้ง สี่ สอง สอง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่บริจับกับพี่น้องจับสี่ศูนย์กับสี่สามนะคะ ทุกคนเอามือใดจับเข่ากับเข่าได้พี่น้องมือใดจับว่าเข่ากับ ไปคนละทีประแดนพี่น้องเอ้ย ประมาณนี้นะคะ ทุกคน เราไปลุ้นต่อวันที่สิบนะคะ ทุกคนวันนี้ หุ้นนิเคอิ vip นะคะ ทุกคน มาตัวเดียวกันกับหุ้นปกตินะคะ พี่น้องคะ เลขเด่นรอบเช้าใจคำนวณได้อยู่ที่สองและหนึ่งนะคะ ทุกคนมาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะสอง ศูนย์ สอง แปด สอง หก สอง เจ็ด สอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่งนะคะ หนึ่ง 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 ศูนย์ หนึ่ง หก หนึ่ง แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ เด่นรอบบ่ายค่ะทุกคนอยู่ที่หนึ่งและศูนย์ วันนี้หนึ่งเบิ้ลค่ะพี่น้องตรงกับเลขเบิ้ลประจำวันค่ะทุกคน มาดูค่ะหนึ่ง สอง หนึ่ง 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 สี่ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หกค่ะพี่น้องศูนย์ค่ะศูนย์ สอง ศูนย์ หก ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์สาม ประมาณนี้นะคะทุกคน มาดูคู่ตัวเด่นค่ะ สอง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 ศูนย์ หนึ่งกับศูนย์รอบบ่าย หนึ่ง สอง หนึ่ง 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 ศูนย์ ศูนย์ สอง นะคะทุกท่าน ประมาณนี้ค่ะพี่น้องคะนี่คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านสามารถใช้ ทั้งรอบเช้าทั้งรอบบ่ายนะคะ พี่น้องสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งสองรอบเลยนะคะสำหรับคู่ตัวเด่นนะคะทุกท่าน ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะจะจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมนะคะ เลขเด่นประจำวันอยู่ที่เลขหก และเลขหนึ่งนะคะ เบิ้ลประจำวันคือหก หกและหนึ่ง หนึ่งนะคะ ทุกท่านหกกับหนึ่งนี้ เอฟ ซี ทุกท่านสามารถใช้ได้ทุกรอบนะคะ ทุกคนในแต่ละวันนะคะ มาดูค่ะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่สองและหนึ่งเด่นประจำวันอยู่ที่หกและหนึ่งเป็นสอง หก สอง หนึ่งนะคะ ทุกคนติดคู่ตัวเด่นสอง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่งค่ะหนึ่ง หก หนึ่ง หนึ่งติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวัน หนึ่งกับศูนย์รอบบ่ายหนึ่ง หก หนึ่ง หนึ่งเหมือนกันนะคะ ทุกคนติดเลขคู่ตัวเด่นแล้วก็เลขเด่นประจำวันนะคะ แล้วก็เลขเบิ้ลประจำวันด้วยเนาะพี่น้องหนึ่งหนึ่งนะคะศูนย์ค่ะศูนย์หกศูนย์หนึ่ง ติดคู่ตัวเด่นหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะ พี่น้องประมาณนี้นะคะ ทุกคน สำหรับ คู่ที่ใจวางไว้ให้ที่ไม่ใช่คู่ตัวเด่นนะคะแล้วแต่พี่น้องมักเด้อค่ะมักก็ตามได้ค่ะ พี่น้องบ่มักก็ผ่านได้คือเก่านะคะ ใจหาความน่าจะเป็น ไว้ให้แล้วนะคะ ทุกท่าน หรือว่า เอฟ ซี ท่านไหนมีตัวเลขในใจอยากจะสามารถจับใหม่จับใหม่ได้เลยนะคะ ทุกคนแล้วแต่ความชอบของแต่ละท่านแต่ละบุคคลนะคะ ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิ วี ไอ พี นะคะ วันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สุขๆมันๆสุผู้สุขคนเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ